อ้าว
อะไรเนี่ย
<laughs> Unbag
อันแรกนะฮะวันนี้ก็มี แขกรับเชิญนะฮะก็คือ
แขกรับเชิญ
อ๋อ
สุดพิเศษของเราวันนี้
เป็น ริกเตอร์นะฮะแมวของเกมเพลย์นะฮะก็ไม่เจอกันนาน
ริกเตอร์
ก็ หลังจากที่เรามีเจ้าหนูนี่มานะฮะ
เป็น professional ในเรื่องนี้เลย
ใช่ก็เราจะมา unbag ในธีมที่เรียกว่าคนรักแมวนะ cat lover
Cat Lover
เพราะฉะนั้นอันที่ออกมาต้องสำคัญที่สุดก่อนโอ้โหหนักมาก
โอ้โหนี่สำคัญมากๆนะในการเลี้ยงแมว
สำคัญมากนะฮะเป็น
นั่นคือทรายแมวนะครับ
สายแมว
ต่อไปเป็นของขบเคี้ยวสนุกๆที่มีอยู่ในถุง
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก <laughs> cat powder นะฮะ cat powder แล้วก็เป็นผงเหมือนผงน่าเป็นผงปลาอะไรเงี้ยนะฮะ
ของปลา
อันนี้จะเป็นsoft jerky ก็คือเป็น jerky เขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อแดดเดียวที่นิ่มๆนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นdry
แบบ
fish นะฮะก็เป็นปลาแห้งนะฮะ
ปลาแห้ง
ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่น้องแมวชอบ
และที่สำคัญก็คือของ3อย่างนี้นะครับไม่อ้วนด้วยสำหรับแมวเพราะว่ามัน low fat มีแต่โปรตีนทั้งนั้น
ครับผม
ริกเตอร์ทำอะไรอยู่ลูก
ชิ้นต่อไปนะฮะก็จะเป็นนี่เลย
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ริกเตอร์ชอบกินมากนะฮะแค่
ขนมเลียแมว
ขนมแมวเลีย
อัโถ
อันนี้คือถ้าเราสะบัดถุงแค่นี้ถ้าริกเตอร์เห็นปุ๊บริกเตอร์จะ แล้วก็วิ่งมาหาเลย
อ๋อเหรอเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้
เดี๋ยวลองดู
นะฮะต่อไปนะฮะสุดท้ายเป็นเจ้านี่เลยนะฮะเป็น Cottage
ของเล่น
Play นะฮะเป็นน่าจะเป็นแบบว่าของเล่นแมวนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีเกมนะฮะที่เราจะเล่นกับน้องลิกเตอร์นะซึ่งน้องลิกเตอร์น่าจะหนาวแล้วเพราะอากาศที่นี่
ใช่เราก็เลยห่ม
ค่อนข้างหนาว ใช่ห่มน้องไว้ห่มน้องไว้นะฮะห่มน้องไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเลยละกันนะฮะ
เอาเนื้อห่มเนื้อ
snack ของแมวนะฮะชื่อ Bok Bok Pet
เพชรมันชีส
Munchies นะฮะ
งบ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 มันชีเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ตอนนี้เนี่ยก็จะให้เจฟกับเกมเลือกมานะฮะว่าอันไหนที่
เราจะกินอันไหนดีเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่ดีนะเนี่ยที่มีลิกเตอร์มางั้นเรากินเองแล้วนะวันนี้คือให้เราเลือกว่าอันไหนเนี่ยลิกเตอร์จะเป็นลิกเตอร์ชอบที่สุด
<laughs> จะกินอันไหน
ใช่นะฮะจะให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของเลือกก่อนแล้วกัน
โอเค
งั้นเราเลือก cat powder
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เดี๋ยว
<laughs> คือเพราะว่าแมวนะครับปกติเนี่ยถ้าแมวที่กินยากเนี่ยลิกเตอร์ถือว่าเป็นแมวที่กินยากเลย
นะ
คือของที่กินยากเนี่ยส่วนมากมันจะชอบกินอะไรที่มันแบบเล็กๆง่ายๆโมเลกุลเล็กๆ
ง่ายๆเล็กๆโมเลกุลเล็กๆโมเลกุลเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฉีกออกมาใส่มือแล้วถ้าลิกเตอร์ชอบของคนไหนแล้วไปกินของคนนั้นก่อนเนี่ยถือว่าคนนั้นชนะไปนะฮะ
ลิกเตอร์หนูต้องช่วยป๊าป๊านะ
ใครชนะเดี๋ยวใครชนะเนี่ยได้ลิกเตอร์กลับบ้านไปเลี้ยงเลย
ไม่เอา
<laughs> ข้างในเป็นอย่างนี้นะฮะ Oh my god นะฮะเป็น
เป็นหมูหยอง
เครื่องมือคล้ายๆหมูหยองนะ
<laughs> แต่ไม่ใช่หมูหยองนะมันมาจากปลา
ปลาหยองปลาหยอง
หยอง
นะฮะปลาหยอง
นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเล็กๆแบบนี้
นี่เดี๋ยวแล้วตามมือกันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ลิกเตอร์
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ต้องบอกเลยว่าลิกเตอร์เนี่ยเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะกินยากนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย นะฮะ
อ้าวจะหกเอ้ย
โอ้ โหนะก็ถือว่ารอบนี้เจฟชนะไปนะครับผมโอเคนะฮะต่อไปนะฮะเราจะพักเบรกให้ริกเตอร์ได้เติมพลังแบบเต็มที่นะฮะ
โอ้โห เจ็บชนะ พักเบรก
โดยที่ริกเตอร์จะชอบกินอันนี้มากใช่ไหม
ใช่
อันนี้สองอันเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมีหลายรสชาติมากๆเลยนะมันมีแบบทูน่าแซลมอนมีไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเชา
เกม เช้า
ชูรุทูน่ามารุโกะ คือมันก็คือขนมแมวเลียนั่นเอง
วิธีกินก็คือยังไง
วิธีกินก็คือฉีกซองแล้วก็เห็นปุ๊บลิกเตอร์ก็จะตาโตขึ้นมาก็
กินได้เลยใช่ไหม
ดูสิ
<laughs> เหมือนแบบโสมเกาหลีอะไรอย่างงี้
ลิกเตอร์
อายา
บีบหน่อยบีบหน่อย
อันนี้ถูกใจนะฮะนี่ถูกใจโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
บีบให้เขาหน่อย คือบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งแบบเป็นซองแล้วก็แบบเป็นทั้งกระปุก
มันจะบาดลิ้นอ่ะ
เป็นแบบทั้งกระปุกเลยนะซึ่งเวลาที่เกมซื้อทีเนี่ยเกมก็ซื้อเป็นแบบกระปุกใหญ่ๆเลย
โอ้โหอันนี้ลิกเตอร์กินใหญ่เลยนะฮะ บอกว่าแสดงว่านี้เนี่ยก็คือแมวที่กินยากๆนี่ก็คือกินได้หมดเลยโอเคสำหรับรสชาติเป็นไงบ้างครับคุณลิกเตอร์
ใช่ นี่เกมเพย์ต้องสัมภาษณ์ลิกเตอร์
อ๋อ ลิกเตอร์เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับผมชอบกินมากเลยป๊าป๊าชอบให้กินทุกวันเลย
อันนี้เป็นลิกเตอร์หรือเป็นอะไร
อันนี้ลิกเตอร์ไงเสียงลิกเตอร์อันนี้เสียงเกม
อ๋อใช่ อ๋อโอเคโอเค
สัมภาษณ์ใหม่สิ
แล้วจะกินอีกไหมครับคราวหน้าเนี่ย
ผมอยากกินทุกอันเลยครับมีหลายรสชาติมากอร่อยทุกอัน
ปากขยับชัดเจนมาก
อะไรหรอ
<laughs> นะฮะก็เป็นว่าอันนี้ก็คือเป็นของโปรดของลิกเตอร์คือว่าเชื่อว่าแมวทุกตัวที่กินยากเนี่ยกินตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม
ใช่ ดูสิกินปุ๊บก็
กินก็จะหลับแล้ว
หลับแล้ว
นะฮะ
นอนเฉยเลยนะฮะเอาค้างพาดเลย
ไปแล้วไม่เอาแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จะไปที่ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะทรายแมว
ทรายแมวนี่สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็มันก็มีหลายแบบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางแบบเนี่ยฝุ่นมันจะเยอะนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีสารต่างๆก็อาจจะทำให้เวลาที่ขาแมวหรือว่าก้นของแมวเนี่ยมันไปโดนเนี่ยก็อาจจะทำให้แมวแพ้ได้แต่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มี toxic ที่สำคัญคือมันลดเรื่องของความเหม็นด้วยนะเป็นกลิ่นมันมีกลิ่นนะครับ
เขาบอกว่า speed odor reduction นี่ก็คือ แบบว่าลดการก่อตัวของกลิ่นนะฮะแบบอย่างเร็วเลยแล้วก็
กลิ่น ใช่ครับ
powerful clumping action คืออะไร
Powerful clumping action ก็คือมันจะคลำแบบ
แบบจะจับเจ้าตัวเพื่อให้ไม่มีกลิ่นออกมานะฮะ
เป็น ใช่เป็นจับเร็วมาก ใช่ครับก็คือถ้าเกิดว่ามันจับตัวช้านะครับมันก็ทำให้น้ำที่ อุจจาระปัสสาวะเนี่ยมันซึมออกไปแล้วทำให้เปลืองทรายมากการที่มันจับตัวเร็วเนี่ยมันก็จะไม่เปลืองทราย
โอเคครับผมสำหรับของชิ้นสุดท้ายที่เราจะมา
เป็นของเล่นคือบอกเลยว่าผู้แบบนี้นะแมวทนเห็นไม่ได้จริงๆแมวจะต้องเล่นแต่พอดีว่าไม่แน่ใจนิสัยลิกเตอร์จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าลิกเตอร์จะชอบมันเป็นแมวที่แปลกมากคือลิกเตอร์ชอบเลียถุง
ตัวนี้นะฮะเขาจะให้มาเป็นสอง
สองไม้
ด้ามสองไม้นะฮะเหมือนลูกชิ้นเลยนะฮะ ก็คือตรงนี้จะหมุนออกมาได้ปึ๊บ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 ให้ออกมายาวแค่ไหนก็ได้นะฮะแล้วหมุนเก็บได้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เล่นกับน้องแมวแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้เพราะว่าเวลาเพราะอะไรรู้ไหม
ให้ยาวขึ้น มันจะตบมือเรา
ใช่มันตบมือเราแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสามารถซูมที่เท้าผมได้จะเห็นว่ารอยที่แมวข่วนเยอะมาก
เยอะมาก
ซึ่งก็ โหนี่ถ้าแมวที่บ้านเห็น
ไหนลองสิ
อ้าวนี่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 
ลิกเตอร์สนใจเหรอ
ไอ้
เว้ย ก็คือเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ลิกเตอร์เนี่ยยืนอยู่บนโต๊ะแล้วเราก็จะต้องการ attention จากลิกเตอร์ให้มากที่สุด
นะ ดึงความสนใจ
ดึงความสนใจ
ของลิกเตอร์ให้อยู่บนโต๊ะให้ได้นานที่สุดนะฮะ
ของลิกเตอร์ใช่ให้ได้นานที่สุด
โอเคพร้อมแล้วเราก็ไปเลยนะฮะโอเคนะฮะ
เช็ดโต๊ะซะหน่อย
เพื่อให้ลิกเตอร์ไม่กินอาหารบนโต๊ะที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะฮะ
และเท้าจะได้ไม่เลอะด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็กระดาษที่เราใช้เนี่ยเป็นกระดาษที่เรียกว่า
เป็น smarter นะครับนี่เลย
กระดาษสำหรับคนที่ฉลาดฉลาดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าใช้ได้ทั้งคนใช้ได้ทั้งสัตว์
เพราะคนที่ฉลาดเนี่ยจะต้องรักในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยนะครับผม
Eco friendly
โอเคขายของเก่งเหลือเกิน เดี๋ยวจะให้ทีมงานจับเวลานะฮะแล้วเราก็จะ จัดการกับเจ้าน้องแมวนะฮะเพื่อให้อยู่บนโต๊ะให้ได้นานที่สุด
ไปแล้ว5 วิ ลิกเตอร์หนูมานี่มาลิกเตอร์
ใช่หน้าช่วยอ่ะ
เฮ้ยลิกเตอร์เจ๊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 เย้
16เลยเหรอ
16 วินาทีนะครับ
วันนี้เสมอ
เสมอ
ช่วงนี้เสมอเยอะมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสมอแล้วเราต้องทำอะไร
นั่นสิ เราก็จะต้องเป็นแมวทั้งคู่ไหม
นะ เราต้องร้องว่าเหมียวนะฮะเหมียวใครที่เพราะกว่า
เหมียวใครที่เพราะกว่า
ก็จะได้ลิกเตอร์ไปเลี้ยงนะฮะ
ไม่เอา
<laughs> ผมเนี่ยจะทำเสียงแมวเดี๋ยวก่อน แมวแก่ อะไรนะมันเสียง นกปะน่ะ เดี๋ยวตอนนี้นายลิกเตอร์น่าจะปวดท้องนะฮะเขาก็เลยรีบลงไปตอนเมื่อกี้5 วิอ่ะเพราะเขาปวดท้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอลาไปเพื่อที่จะเอาลิกเตอร์ไปอึนะฮะ
ปวดอึ
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้ทรายแมววันนี้ที่เตรียมมาเลยดูว่ามันจะเป็นสวัสดีแค่ไหนนะฮะ โอเคนะฮะผม โอ้โห ยังไม่เปิดกลิ่นก็หอมออกมาแล้วนะกลิ่น
กลิ่นอะไรอ่ะ
มันกลิ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรลองดมดูดิ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวลิกเตอร์ฉี่ใส่ขา
อ่ะ ว้าว นะฮะเขาจะมีเม็ดสีฟ้าๆเนี่ยเป็นเม็ดตัวที่
เป็นเม็ดกลิ่น
เม็ดกลิ่นนะฮะ
ลิกเตอร์ไปเลยครับ
ปรากฏบนขาเกมเลยเลยจ้ะ
ดูท้อง ตึงขนาดนี้
อุ้ยอุ้ยคุ้นเคย
ฉี่เลยจ้า
อุ้ยฉี่เลย อ๋อคุ้นเคย
เขาเป็นนักแสดงที่ดีนะครับ
อ๋อ ก็คืออัดมานานแล้วตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะสำหรับใครที่เลี้ยงแมวเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อสินค้าเกี่ยวกับแมวที่
ถูกต้อง
Tops Supermarket ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีของมากมายไม่ใช่แค่นี้นะฮะมีทุกอย่างที่คนที่รักแมวเนี่ย ต้องมีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เข้าไปซื้อที่ท็อปได้นะฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่าสอบถามอะไรบางอย่างนะฮะอยากรู้ว่ามีอันนี้ไหมอันนี้ไหมนะฮะก็สามารถเข้าไปถามที่ LINE ของ Tops Supermarket ได้นะครับผม
ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะให้พวกเราเนี่ย unbag อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวถ้าให้ท็อปส์เนี่ยเป็นคนใส่ถุงมาให้เรา
นะฮะโดยที่เราก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้จากใครอันนี้จากใครอันนี้จากใครนะฮะโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับ
อันนี้จากใคร ตื่นเต้นตื่นเต้น สวัสดีครับลิกเตอร์เร็วๆบ๊ายบายเขาหน่อยกุ้มอันนี้กำลังกุ้ม
เรื่องบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
<laughs> กำลังเซ็งลิกเตอร์บ๊ายบายนิดนึงครับแขนสั้นหน่อยนึงนะบ๊ายบายมา
บ๊ายบายสวัสดีครับ